นี่เครื่องที่พี่หมอใช้อยู่นะฮะเนี่ยริเพล่าเห็นว่าหมดแล้วของเกาหลีเขาใช้กัน นี่แล้วไม่ใช่อะไรหนึ่งเครื่องใช่ไหมสองเครื่องจ้า กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับหมอโอ๊ตจาก zuzuclinic สาขาอโศกครับผม
สวัสดีครับหมอปั๊บครับจาก zuzuclinic สาขาอุดมสุขครับ
อยู่ไหนกันฮะตอนนี้
เกาหลี
เกาหลี
มาทำอะไรเนี่ย
on tour คือเขาให้มาสัมมนานะฮะมาอัปเดตความรู้นะฮะก็เดี๋ยวจะถ่ายกลับไปให้เยอะที่สุดแล้วกันดูจากสภาพแล้วเสียงนี่ก็คือแม่งเช้า
เออ ง่วงมาก
ยังไม่ได้นอน
ง่วงมากๆไม่ไหวแล้ว
นอนล่าสุดตอนกี่ชั่วโมงที่แล้ว
โอ้โหเกือบวันละ
เกือบวันแล้ว ครับ แล้วก็บินตอนกลางคืน 5 ทุ่มครึ่งใช่ไหมนานๆทีจะเจอ flight แบบว่าไม่ delay เว้ยไม่ delay ไม่พอไม่เสือกบินก่อนด้วยนะ <laughs> เลื่อนเวลาบินเร็วขึ้น 20 นาทีก็อ่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะสภาพก็คือ
<laughs> อิดโรย
อิดโรยยับเยินไม่ได้นอนแต่ไม่เป็นไรเนื่องจากเราเป็นหมอเราผ่านการเข้าเวรมาอย่างหนักหน่วงนะฮะก็เช้านี้กินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวเขาไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะแวะเข้าไป hands-on ไปดูเลยก็คือมาถึงปุ๊บรู้ตั้งแต่วันแรกเลยไม่ให้กะให้พักเลยนะ
เลย2-3 ทุ่มไม่ต้องนอน
ใช่นะฮะ ก็เดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศรอบๆของสนามบินอินชอนกันดีกว่าฮะนี่กำลังจะเดินไปข้างนอกนะครับคุยกับเพื่อนเกาหลีครับเพื่อนเกาหลีบอกว่าโอ้โห
สำรวจหน่อย
you มาเกาหลีตอนเนี้ยโคตรร้อนหน้าร้อนมากๆ you ไม่ต้องเอาเสื้ออะไรมาเลยนี่ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วอากาศไหนเปิดอุณหภูมิโอ้โหร้อน
13 12โห
ร้อน
หนาวเว้ย
13 องศา นี่แล้วรู้เปล่าว่า13องศาแล้วดูการแต่งตัว <laughs> โอ้โห ขาสั้น ขาสั้นในอุณหภูมิ13องศาไหนบอกว่าร้อน
หนาว
ร้อนร้อนมันกับร้อนเราอะร้อนไม่เหมือนกันส่งอุณหภูมิบ้านเรากลับให้มันดูพุ่ง40องศาแล้วตอนนี้คือลงโกรกโกรกแบบโอ้
ไม่เท่ากัน
my god พี่ว่าคนเข้าข้างใน <laughs> หนาวหนาวมาก
ผมว่ากลับเข้าห้องในเถอะ
ใช่ถูกถูกถูก มาถึงเร็วเกินตอนเนี้ยมันประมาณยังไม่8 โมงเขาบอกว่ารถอ่ะมันจะ ออก8 โมงครึ่ง แต่ว่าเครื่องมาถึงเร็ว20 นาทีทำอะไรเดินเล่นจ้าเดินมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่บ้านเราแม่งหาไม่ได้เป็นไงหมอปั๊บรู้สึกไงบ้างอากาศแบบนี้
สดชื่น
<laughs> แล้วแน่นอนครับตามธรรมเนียมครับเป็นคนชอบชามะนาวอยู่แล้วรอบที่แล้ว ลองมากินชาของที่เกาหลีใช่ไหมจะบอกว่ารสชาติหมาไม่แหลกเลย <laughs> อันนี้ก็เลยแบบแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเคยอน Tea Lemon Zero ด้วยอ่ะเห็นคำว่า zero เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่จะบอกว่าหลังจากที่ลองกินอีกหนึ่งครั้งนะครับแก้ตัวใน1 ปี ไม่อร่อยเหมือนเดิม <laughs>
มันได้
แล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแล้วนะฮะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่ง
เย่
แต่เข้าโรงแรมไม่ได้
บ่ายสอง
เขาให้บ่ายสองยังไม่ได้เลยจริงๆต้องบ่ายสามแต่ว่าเขาบอกบ่ายสองจะเริ่มทยอยให้เช็คอินนะฮะ เราก็เลยมีเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆซึ่งดูตาดิ ลืมไม่ขึ้นนะเนี่ยโคตรง่วงแต่
เราจะไปไหนกันเนี่ย
เราก็เลยมาเดินเมียงดง นะครับเผอิญว่ามันเป็นย่านช้อปปิ้งพอดีร้านอาหารก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปหรือเปล่านะฮะบอกปั๊บเล็งอะไรไว้
อาจจะดูรองเท้าก่อน
ใช่คือดูรองเท้านะฮะปกติก็
น่าจะเดินเยอะอยู่
มันจะมีพวกแบบ ABC Mart อะไรอย่างเงี้ย ก็จะลองดูว่ารองเท้าที่มันไม่มีขายในไทยเนี่ย เราจะได้ที่เกาหลีกลับไปหรือเปล่า แต่ว่าพี่แลกเงินมาน้อยมากก็นี้แลกมาแค่ 200,000 วอน <laughs> เท่านั้นนั่นหมายความว่าเราจะจำกัดการใช้เงินของเรานะฮะ แต่บัตรเครดิตมีนะ <laughs> เขามารูดได้ป่ะเรา
เราก็รูดไปก่อนไม่เป็นไร
ใช่ถูกต้องนะฮะใช้เงินอนาคตอีกแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปดูย่านเมียงดงดีกว่าฮะ สรุปก็ไปเดินเมียงดงมาได้อะไร
ยังไม่โดน
ไม่โดน
ยังไม่โดน
เลย <laughs> คือจะบอกว่าเวลาไปเดินซื้อของพวกเนี้ยส่วนใหญ่อะพี่จะดูปฏิกิริยาของสินค้าเว้ยเพิ่งเดินไปร้าน ABC Mart นะฮะในย่านเมียงดง 5 ร้าน
ไปมา5 ล้าน
แล้วก็บวกร้านแบรนด์เนมไม่มีอะไรตะโกนเลยเว้ยแต่ตอนขาจะกลับอะมันอยู่ร้านหนึ่งเว้ยตะโกนจากในร้านอะแล้วดังมากเลยเว้ยบอกว่าซื้อกูหน่อยซื้อกูหน่อยเป็นเสื้อครับ <laughs> เดี๋ยวว่าจะก็น่าจะกลับไปซ้ำเถอะว่าง่วงนอนมากๆก็เลยกลับไปนอนก่อนแล้วก็เลยและกลับไปนอนประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นนิดนึงฟื้นพลังกายก่อนอะไรเดี๋ยวเราก็จะมา
ดีขึ้น ได้อาบน้ำได้อะไรหน่อย
อบรมนะครับเอามา เลคเชอ
<laughs> ตัว
ร์ กันที่ประเทศเกาหลีนี่แหละก็เรียนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าวันนี้เขาจะให้ความรู้อะไรเรากันนะฮะคาดหวังไหม
คาดหวัง
ไอ้นี่ก็ถามว่ามาดูอะไรมาดูว่ามีอัปเดตอะไรไหมจากที่ตัวเองเคยรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายความรู้อ่ะก็ต้องอัปเดตกันทุกปีประมาณนี้นะฮะตอนนี้อยู่ที่โรงแรมนะฮะอันนี้ครับนี่คือบรรยากาศของหมอกันนะฮะนี่ วันนี้มานั่งเรียนกันคืนนี้นะฮะอ่ะซึ่งเรียนกันถึงกี่โมงตามตารางอ่ะบอกว่า
เริ่ม2 ทุ่มครับ
เริ่ม 2 ทุ่ม
แต่ไม่รู้เลิกเมื่อไหร่
<laughs> เลิกกี่โมง ตอนเนี้ย6 โมงยังไม่ได้กินข้าวเลย2 ทุ่ม จะทันวะเนี่ย
<laughs> กินเสร็จแล้วลุยเลย
นั่นน่ะสิป้าดูว่าคืนนี้จะเรียนกันถึงกี่โมงนะฮะป้าไปดูนี่คลาสกันฮะ เมื่อกี้จะตัดไปห้องเรียนละ แต่ว่าเพิ่งค้นพบอย่างหนึ่งว่าโต๊ะเราอะนั่งอยู่2 คนแล้วดูอาหาร สี่จานเกลี้ยง หันไปโต๊ะอื่นเขานั่งอยู่4 คนอาหารก็ยังเหลือก็ยังไม่หมดเลยกินแบบไม่เกรงใจใครมากแล้วถามว่าอิ่มยังก็ยังนะเอาจริงก็ยังกินได้อีก
อิ่มมาก อิ่มมาก ยังได้เหรอพี่โอ๊ต ยังได้เหรอ
ง่ายเห็นตัวแค่นี้แต่ว่าพี่สามารถกินได้ถึง2 กิโล
อ๋อที่พี่โอ๊ตทำ challenge ของแกงกะหรี่ใช่ไหม
ใช่แกงกะหรี่พี่สามารถกินแกงกะหรี่แบบกินจุอะ2 กิโลหมดได้ใน15 นาที
จานเดียวก็อิ่มละ
งั้นจะบอกว่ามาแค่เนี้ยเราก็กินไปเรื่อยไงเก็บกินเพลินๆอันนี้นอกเรื่องเฉยๆไปไปเวลาเข้าห้องเรียนแล้วฮะมาถึงใน
ไปครับ
DDC คลินิกแล้วฮะก็ระหว่างเขากำลังรอนะครับเตรียมแบบเลคเชอร์อะไรมาพูดถึงข้อแตกต่างดีกว่าตั้งแต่มาเกาหลีทุกครั้งอ่ะข้อแตกต่างระหว่างคลินิกไทยกับเกาหลีมีความต่างกันค่อนข้างแบบเยอะมากๆอันดับแรกเลยแผนดูห้อง
อืม
consulting room 1 room 2 room 3 room 4มี5ห้องนะจ๊ะทำมันเล่นไปก็คือหมายความว่าในคลินิกอะหลายๆที่เลยมักจะมีหมอหนึ่งคนนะครับแล้วเขาบอกว่าอัตราการใช้บริการอะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ100
สอง
ถึง 150 คนต่อหมอ 5 คนนะนั่นหมายความว่าคือเฉลี่ยหมอ1คนอะประมาณคนไข้20
เยอะมาก เยอะมาก
คนประมาณนี้หรือถึง30 คนได้ก็ต่างของไทยสังเกตว่าของไทยอะ1คลินิกอะมักจะมีแค่หมอเดียว
อืม
น้อยมากๆที่จะมี2หมออ้าวถามหมอปั๊บดีกว่าในมุมหมอปั๊บคิดว่า1คลินิกอะถ้ามี2หมอตรวจพร้อมกันคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าคลินิกที่คนไข้น้อยก็อ่ะไปนั่งตบยุงกันเลย
ถูกเพราะว่าเคสจะน้อยลงกว่าเดิมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันบูมบูมอะเยอะแบบนี้ไทยกับเกาหลีก็ต่างตรงที่เวลาเขาเข้ามาเขาก็คือเชื่อใจอะหมอคนไหนก็ได้เขาทำได้หมดแต่ไทยอะมีความเรื่องหมอสูงมากถ้าสมมติหมออีกคนนึงอะอาจจะมีชื่อเสียงกว่าอาจจะทำ
อืมใช่ใช่ใช่
YouTube TikTok หรืออะไรบางอย่างอะแล้วเขาดังกว่าหมออีกคนนึงสมมติอะพี่กับหมอปั๊บตรวจด้วยคู่กันถามว่าคนไข้อะส่วนใหญ่อะเขารู้จักพี่มาก่อนเขาอาจจะเลือกพี่เป็นหลักใช่ไหมแล้วเขาก็เลือกหมอปั๊บอย่างเงี้ยทำให้คุณหมออีกคนนึงอะ
อือหือ
drop เลยซึ่งมันเคยมีคลินิกที่ควบสองหมอเหมือนกันเจอเหตุการณ์นี้เลยครับ งั้นเดี๋ยวระหว่างเขากำลังเตรียมตัวเดี๋ยวแอบพาไปดูรอบๆกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างจะมีห้องด็อกเตอร์ก็คือเมื่อกี้ห้อง consult ใช่ไหมห้องด็อกเตอร์เอาไว้แบบด็อกเตอร์เก็บเอกสารอะเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วก็จะมีแบบนั่งประชุมเก็บประวัติคนไข้นู่นนี่ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ห้อง staff ก็เหมือนของฝั่งไทยอะก็คือห้องเอาไว้กินข้าวอะไรกันข้างในนี่แต่ว่าที่รู้สึก so ประทับใจมากๆของที่เนี่ยก็คือ มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ห้องแต่งหน้า
มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
อันนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
และพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเปลี่ยนทำไมเผื่อทำเลเซอร์
อ่า
นี่จ้า
ห้องแต่งหน้า
มีห้องแต่งหน้าต่อลูกค้าให้ทำเสร็จแล้วแล้วนั่นเห็นอะไรนั้นป่ะนี่ซูมให้ดูป้าเขาใช้ไดสันนะเว้ยเฮ้ยไม่จะบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ของแบบขี้หมูขี้หมานะทำมันเล่นไปแล้วคือแบบ
จริงจังมาก
ห้องอะเวลาเขาตีอะเห็นป่ะมันเข้าได้2ทางอะเหมือนกับว่าตรงเนี้ยจะเป็นแบบด้านหลังใช่ไหมเผื่อพนักงานจะเอาของเข้ามาเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็เข้าทางประตูนี้ส่วนข้างหน้าที่
คนไข้ก็เข้าฝั่งนู้น
ถูกมันก็จะดูแบบไม่ตีกันแล้วก็ดูแบบไม่ใช่ภาพที่ถือถาดถือ something มาแล้วก็แบบเดินเข้ามา
อ่าเดินตามกันมา
ถูกก็ตัดหน้าคนไข้ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยระบบเขาค่อนข้างโอเคแล้วจะบอกว่าเครื่องเขาเยอะมากเยอะมากจริงอันนี้คือสเกลคลินิกถามว่าบ้านเราอย่างเงี้ย1ห้องตรวจ1ห้องหัตถการ1โซนทรีทเมนต์เคาน์เตอร์ข้างหน้าจบแค่นี้สเกลเล็กๆก็คือเปิดได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้เห็นว่าข้างหน้า5ตรวจ5ห้องใช่ไหมนี่คือมาตรงนี้นี่เขามีห้อง operation room ไม่ห้องผ่าตัดนะห้องทำหัตถการเธอมา F
เธอมาเท่านั้น
ติดป้าย FLX ด้วยแล้วดูแบบแอบดูเครื่องเขาพึ่มโอ้โหอย่างเยอะแล้วนี่ล้ำกว่าแอบดูในห้องนี้นี่ให้ลองซูมเข้าไปเห็นเครื่องนั้นไหมนี่เขาจะบอกว่าเขามีเครื่องปล่อยยาชาเว้ยคือแบบว่าเขาไม่ได้มา mark ยาชาแบบแปะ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 เฉยๆอะ <laughs> คือแบบว่าเฮ้ยมันล้ำไปอีกขั้นหนึ่งละโซนนี้ครับน่าสนใจครับห้องทรีทเมนต์ของเราอะ5-6 เตียง10 เตียงก็เยอะแล้วลักษณะเขาจะเป็นคอกๆแบบนี้ <laughs> เหมือนคอกไม้เนาะเข้าไปนี่ฝั่งทำเลเซอร์แต่ว่าสังเกตฝั่งนี้เขาจะหันหัวออกมาด้านนอกใช่ป่ะงั้นพนักงานอ่ะจะนั่งตรงนี้ทำให้เขาอ่ะไม่ระเกะระกะ คนไข้เขาแต่ของไทยไม่ได้นะของไทยคือเตียงเห็นติดกันอย่างเงี้ยผิดกฎ จะต้องมีม่านกั้นเสมอแต่ของเกาหลีเขาก็ให้ทำได้ ประมาณนี้เขาทำเยอะมากอะรวมๆกันตรงเนี้ยได้ประมาณแบบ20 เตียง <laughs> เยอะจริง แล้วก็วนเมื่อกี้วนกลับมาใช่ไหมทางนี้ก็คือจะเป็นโซนพวกทำแบบ เครื่องเลเซอร์ทั้งหลายนี่ Ultraformer ใช่ไหมนี่เครื่องที่พี่หมอใช้อยู่นะฮะเนี่ย Ulthera เห็นว่าหมดแล้วของเกาหลีเขาใช้กันนะค่อนข้างเป็นที่นิยมนี่แล้วไม่ใช่อะไร1เครื่องใช่ไหม2เครื่องจ้า <laughs> พก2เครื่องคือแบบสมมติคนไข้เขาต้องเยอะมากๆอ่ะพอที่จะแบบสามารถมีเคสให้ซื้อเครื่องได้2-3เครื่องนะเนี่ยอุปกรณ์แบบเยอะจริงป่ะเขาจะเริ่มละเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรียนอะไรกันบ้างฮะ ก็สรุปคลาสวันนี้นะครับก็เป็นอัปเดตเรื่องของการร้อยไหมแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์
ซึ่งเทคนิคก็ยังโอเคยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตในช่วงปีนี้เห็นไหมเราก็จะพยายามจะคอยอัปเดตกันปีต่อปีนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าจะได้พัฒนาฝีมือพวกเราไปอย่างน้อยก็บอกได้ว่าถ้าอยากจะฉีดแบบเกาหลีนะครับ
ความรู้เรื่อย
เราสามารถทำได้นะที่ไทยเทคนิคยังเหมือนกันอยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกเทรนนะฮะเราอัปเดตกันสม่ำเสมอปีที่แล้วมาเกาหลีปีนี้ก็มาเกาหลีและปีหน้าก็จะมาเกาหลีอีกเป็นไงวันนี้
ก็ดีนะครับก็ได้ดูครบๆเลยทั้ง
ครบเลย
ฟิลเลอร์ใต้ตาหน้าแก้มร่องแก้มอะไรเงี้ยเราก็ได้ดูไหมจมูกด้วยวันนี้
ใช่ดีก็ได้ขยายว่าไหมจมูกสามารถติดต่อหมอปั๊บได้เลยนะฮะเพราะว่าหมอปั๊บก็ทำผ่าอยู่แล้วก็เลือกแต่เอาจะผ่าก็ได้หรือจะร้อยไหมก็ได้ได้หมดเลยคนไข้มีสิทธิ์เลือกนะฮะคุณหมอเราทำได้หมดทุกอย่างเลย
ไหมก็ได้
วันนี้คร่าวๆของ Day 1น่าจะหมดประมาณนี้นะครับก็ตั้งแต่ทุลักทุเลตั้งแต่เช้านะฮะ
ก็ประมาณนี้ งงมาก
<laughs> ไม่ค่อยได้นอนอะไรด้วยแต่ก็ถือว่าดีครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยววันต่อไปจะมีอะไรบ้างเราติดต่อใน episode หน้าแล้วกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนปิดไว้แบบ ท่ามกลางคุณหมอแบบนี้แล้วกันนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ